สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd พบกันในช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยและทำความรู้จักกับนักแสดงหนุ่มหล่อที่น่าจับตามองมากๆสำหรับหนุ่มเพชร โบราณินทร์ พระเอกจากละครเรื่องห้องสุดท้ายหมายเลข6ที่ตอนนี้กำลังเข้มข้นสุดๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร เราไปฟังหนุ่มเพชรเปิดใจกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะให้เพชรแนะนำตัวนิดนึง
ได้ครับสวัสดีครับผมเพชร โบราณินทร์นะครับเป็นนักแสดงจากช่องวันครับ
เริ่มต้นก่อนจะไปถึงละครอยากให้เพชรต่อว่าแนะนำเหมือนกับว่าอยากรู้ที่มาก่อนนะเพชรชื่อนี้มายังไงชื่อเรียกยากมากเลยพี่เขียนทีไรก็คือยากมาก
อ๋อ
<laughs> เพชร โบราณินทร์เนี่ยอ่ะ
ชื่อก็ชื่อเพชรเลยครับชื่อเล่นชื่อเพชรชื่อจริงก็ชื่อเพชร โบราณินทร์เป็นนามสกุลครับ
อืมได้มาจากไหนอะแบบว่าเขาแม่ตั้งให้หรือใครตั้งให้
เพราะ คุณยายตั้งให้ครับคุณยายตั้งให้
มีที่มาอะไรไหม
น่าจะด้วยแบบไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าไม่เคยได้ถามยายเองเพราะว่ายายเสียตั้งแต่ผม4 ขวบแล้วแล้วผมก็ถามแม่บอกว่าทำไมต้องชื่อเพชรเพราะว่าพี่สาวผมก็ชื่อพลอยอะไรอย่างเงี้ยก็ยายก็อยากทำให้มันแบบคล้องจองกันมั้งให้มันเป็นมงคลทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เส้นทางการเข้าวงการบันเทิงของเราเข้ามาได้ไงครับ
ครับ ผมไปเจอพี่ปิ๊กชาญฉลาดครับแล้วก็พี่ปิ๊กได้มาปั้นผมได้ส่งเข้ามาในวงการบันเทิงก็ตอนเด็กๆเนี่ยผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เป็นเพื่อนสนิทผมเลยซึ่งเขาเป็นหลานของพี่ปิ๊กชาญฉลาด แล้วเราก็ไปเล่นด้วยกันได้เจอกันนู่นนี่นั่นแล้วก็เจอพี่ปิ๊กตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วผมก็หายจากเขาไปแล้วก็พี่ปิ๊กจำผมไม่ได้มาเจออีกทีประมาณ17 18ราวๆเนี้ยแหละครับแล้วก็พี่ปิ๊กก็เลยเฮ้ยเห็นแล้วก็ชวนมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวเรามีความใฝ่ฝันอยากเข้าวงการบันเทิงไหมหรือว่าไม่เคยเลยหรืออยากมีความฝัน
ประมาณนี้ครับ ผมไม่แทบจะไม่มีเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากคิดว่าวงการบันเทิงเนี่ยไกลตัวมากสำหรับตอนเด็กไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้เข้า
แล้วพอได้เข้ามาเป็นไงบ้างอ่ะความคิดเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปเยอะเลยคือเราคิดว่าวงการบันเทิงมันก็เป็นงานที่แบบดูไม่เหนื่อยดูแบบได้เงินเยอะดูสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่จริงแล้วพอได้เข้ามาจริงๆแล้วมัน เหนื่อยแล้วมันก็ยากกว่าที่เห็นเยอะมากๆมันเกินกว่าที่คิดไว้แบบหลายเท่าเลยแหละครับ กว่าเราจะได้แสดงสักหนึ่งเรื่องเนี่ยกว่าจะเราจะได้มาเป็นเล่นละครมาเป็นดาราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากกว่าเราจะผ่าน casting กว่าเราจะได้เรียนกว่าเราโอ้โหสารพัดเลยครับ
แต่ว่าเราก็ได้เป็นนักแสดงของช่องวันนะไปจับพลัดจับผลูได้ไงไป casting หรือว่ามีใครเห็นแววหรือว่าเราก็เข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ อ่า
cast เลย
คือตอนนั้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปช่วงประมาณ3 ถึง 4 ปีที่แล้วก็พี่ปิ๊กส่งผมไปเล่นละครเรื่องหนึ่งชื่อว่ารักนิรมิตเป็นของ True ช่อง True ครับแล้วทีเนี้ย นักแสดงในเรื่องที่เล่นเป็นพี่ชายผมเป็นพี่ณัฐเทพหัสดิน แล้วผู้จัดการพี่ณัฐเทพก็คือป้าต่อนที่ดูแลอยู่ด้วยทุกวันนี้ก็ไปเจอกันในกองแล้วก็ป้าต่อนก็ชวนมา casting ที่ช่องวันแล้วก็โทรไปขอพี่ปิ๊กบอกขอเอาผมเนี่ยมา audition เข้าช่องวันได้ไหมมา cast ได้ไหมจะได้เผื่อเซ็นสัญญากันจะได้ทำงานกันในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็ได้เข้ามาในช่องวันแล้วก็ได้เซ็นสัญญา casting ผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับ
คิดไหมว่าเสน่ห์ของเราทำไมถึงไปเข้าตาได้เคยคิดไหมว่าทำไมเราถึงชนะใจได้เข้าไปอยู่ได้
ไม่เคยถามนะครับแต่ผมคิดว่าหลักๆแล้วที่ผมเคย ได้ฟังแล้วก็ได้รับ feedback เกี่ยวกับเรื่องนี้มาตั้งแต่พี่ปิ๊กแล้วก็คือเขาบอกว่าเสียงผมมาน่าฟัง <laughs> มีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบหลับตาแล้วฟังในทีวีมันดูสบายมันดูหนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนื้อเสียงนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะครับ
แต่เรื่องแรกของเราคือดินน้ำลมไฟใช่ไหมครับหรือว่าเรื่องอะไร
ไม่ใช่ครับถ้าเป็นกับช่องวันเนี่ยชื่อเรื่องว่ารักไม่ลืมครับ
อ๋อเราไม่ลืม
รักไม่ลืมใช่ครับเล่นเป็นเท่ครับคนที่มัดผมจุกมัดซามูไรครับ
แล้วก็มาขึ้นมาเป็นพระเอก
เรื่องอาจจะมีรักไม่ลืมแล้วก็มีสายลับจับกลิ่นแล้วก็มีสีเทพผู้พิทักษ์แล้วก็จะมีเรื่องนี้ครับห้องสุดท้ายหมายเลข6แล้วก็อีกเรื่องนึงรอ on air อยู่เป็นภูผาผีคุ้มครับ
มาพูดถึงห้องสุดท้ายหมายเลขหน่อยกับผลงานหลังข่าวเรื่องแรกของเรารู้สึกไงบ้าง
ครับ
feedback เป็นไงบ้างแฟนๆว่าไงบ้าง
ครับ ความรู้สึกตอนแรกนะครับที่ได้เล่นเป็นพระเอกละครหลังข่าวด้วยเนี่ยรู้สึกกดดันมาก กดดันเพราะว่าอยู่ๆเราก็กระโดดขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วแถมมีนางเอก2คนด้วยซ้ำเราก็ยิ่งกดดันในตัวเองมากขึ้นไปอีกแล้วแต่เราก็พยายามทำการบ้านให้หนักเพื่อเราจะได้ลดความกดดันของตัวเองแล้วเราก็สามารถที่จะเล่นได้อย่างมากมากพอที่จะทำให้คนดูเชื่อว่าเราเป็นตัวละครนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเพื่อเราจะได้รีแลกซ์ในการทำงานด้วยซึ่งทุกวันนี้ก็ยังกดดันอยู่ครับ
แต่เรื่องนี้ไปทำการบ้านยังไงบ้างท่องบทหรือไปเรียนเพิ่มเติมหรือว่าไปทำไงบ้าง
เราก็มีการปรึกษากับครูสอน acting ว่าโอเคบทมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะถ้าเราแบบเจอผู้หญิงสองคนเราจะเลือก ยังไงดีผีคนเราจะจัดการความรู้สึกกับตัวเองยังไงเราจะเรียบเรียงความรู้สึกของตัวเองยังไงอันนี้แหละครับมันคือสิ่งที่ยากแล้วก็เราเอา ข้อสงสัยพวกนี้ไปปรึกษากับคนที่เราจะปรึกษาได้เช่นครูสอน acting หรือว่า partner ในการทำงานพี่เฟิร์นเพลงขวัญที่เราต้องอยู่ด้วยตลอดเวลาเราก็มานั่งทำการบ้านด้วยกัน
แต่ feedback ออกมาดีไหมแฟนๆว่าไงบ้างที่เราได้รับมา
ก็ผมถือว่าเป็น feedback ที่ดีนะครับต่อให้มันจะเป็นการที่แบบรำคาญตัวละครหรือว่าเกลียดตัวละครกายว่าแบบทำไมงี่เง่าทำไมไม่นู่นไม่นี่ไม่นี่ไม่นั่นเนี่ยซึ่งผมอ่านแล้วผมก็ดีใจว่า สิ่งที่เราตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นน่ะซึ่งมันก็เป็นจริงคือพอผมอ่านหมดแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้บางมุมเขาก็น่ารำคาญเหมือนกันเนาะ อะไรเงี้ยเราก็พยายามเล่นตรงนั้นออกไปให้คนดูแบบสื่อสารให้เข้าใจง่ายมากที่สุด อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราเล่นในความรู้สึกลึกๆที่เราเป็นคนดีที่เราอยากจะให้ทั้งเบลและเพียงมีความสุขไปด้วยกันเนี่ยซึ่งคนดูอาจจะเข้าใจได้ถึงเข้าถึงได้ยากกว่าอะไรเงี้ยผมก็ถ่ายทอดมุมนี้ไปก่อนดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับ
ร่วมงานสองสาวเป็นไงบ้างกับเพลงขวัญกับเฟิร์น
โอ้ happy มากครับซึ่งสองคนนั้นก็เป็น partner ที่ดีและเก่งมากเขาพยายาม ช่วยผมแล้วก็ช่วยเหลือกันทั้งหมดใน3คนให้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าบทหลักๆแล้วมันก็มีอยู่สามคนที่เป็นการเชื่อมโยงกันอย่างเงี้ยครับซึ่งเราต้องไปด้วยกันตลอด
กับฉากฟินฟินเคมีกับเพลงขวัญกดดันกันบ้างไหมเพราะว่าเพลงขวัญบอกว่าเจอกับเพชรเรื่องแรกตอนแรกก็เก่งเหมือนกัน
ครับ เกรงครับกดดันมากทั้งพี่เฟิร์นทั้งเพลงขวัญเลยครับเพราะว่าเรารู้จักกันแค่ในตึก เดินผ่านแล้วเราก็ทักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันได้มานั่งคุยกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราก็ ไม่คิดว่าเราจะเจอกันเร็วขนาดนี้เจอกันในการทำงานนะครับแล้วซีนแรกหรือว่าคิวแรกที่เราได้เล่นมันก็เป็นคิวที่แบบ ใน breakdown วันนั้นที่จัดเอาไว้ก็เป็นฉาก love love ของกายกับเบลกายกับเบลก็คือผมกับเพลงขวัญอยู่ด้วยกันทั้งวันแล้วก็เป็นฉากที่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันตลอดซึ่งก็ถามว่ายากไหมมันยากมากนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้สนิทกันมากพอที่จะแบบไปโดนเนื้อตัวกันอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับก็มีความเกรงและกดดันแต่สุดท้ายแล้วเราก็สนิทกันมากขึ้นนั้นทำให้เราทำงานไปได้อย่างสบาย
ร่วมงานกับพี่ธงเรื่องแรกด้วยเขาบอกว่าโหดอยู่โหดหรือเปล่ายังไง
ครับ หมายถึงโหดยังไงหมายถึงพี่ธงดุอย่างเงี้ยเหรอครับ
ประมาณว่า เหมือนว่าโหดดุไหมการแสดงแบบเนี้ย
ไม่นะครับไม่นะครับไม่นะครับพี่ธงไม่ดุเลยครับใจดีครับใจดีแล้วก็บรรยากาศกองก็ไม่ได้กดดันขนาดนั้นครับทุกคนก็เป็นครอบครัวแล้วก็แบบช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่าเรื่องนี้เป็นละครผีไงเพชรเจออะไรไหมในกองมีไหมอาถรรพ์อะไรแบบเนี้ย
ครับ ในกองเรื่องนี้มีครับมีครับมีครับ มันวันนั้นเราไปถ่ายกันที่โรงงานร้างแถวแถวปุณณวิถี แล้วก็เป็นซีนที่ผมต้องหาศพ เพลงขวัญ ในซีนนั้นผมก็อยู่กับพี่เฟิร์น2คนแล้วก็มันเป็นทางเดินยาวๆเลยครับผมกับพี่เฟิร์นก็ไป standby สุดทางเพื่อจะได้เดินเข้ามาในเฟรม เสร็จปุ๊บพอจังหวะรอถ่าย set up กันอยู่ก็มีพี่ๆทีมงานก็ไปพ่น smoke เอาไว้ให้มันบรรยากาศในเฟรมมันดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอพ่นเสร็จปุ๊บพี่ผู้กำกับเขาก็วอมาบอกว่าถ้าใครทำงานเสร็จแล้วพ่น smoke เสร็จแล้วก็วิ่งกลับมาอยู่หลังกล้องให้หมดนะจะได้อยู่รวมๆกันจะได้รู้ว่าใครอยู่ไหน เสร็จปุ๊บผู้คนก็ standby เรียบร้อยหลบหลังกล้องกันเสร็จเตรียมนับ5 4 3 2พอนับเสร็จปุ๊บมีเสียงคนวิ่งจากชั้นบนตึ้ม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 ข้ามหัวเราไป ทุกคนก็มองหน้ากันแล้วยังไง ก็ไม่มีอะไรแล้วพี่อาร์มผู้กำกับก็วอไปบอกทีมงานบอกว่าขึ้นไปดูชั้นบนให้หน่อยว่าใครอยู่ทีมเราอยู่ไหมก็บอกให้ลงมาข้างล่างกันให้หมดแล้วก็เงียบหน่อยอะไรเงี้ย ขึ้นไปแล้วพี่เขาก็บอกว่าไม่เจอใครเลยครับ ก็คือไม่มีคนอยู่เราก็โอเคช่างมันไม่เป็นไรเราก็ set up กันใหม่ตี smoke กันใหม่นู่นนี่นั่นกลับมาที่เดิมนับ5 4 3 2ใหม่ก็มีอีกแล้วมีเสียงวิ่งมาปึ้ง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 แต่รอบนี้มันแปลกตรงที่ว่าก้าวสุดท้ายเขาหัวเราะทิ้งเอาไว้ด้วย แบบปึ้ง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 ก้าวสุดท้ายเขาหัวเราะเฮ้อแล้วเขาก็แบบเสียงเขาค่อยๆ fade ค่อยๆ fade ไป พอเป็นรอบที่2เนี่ยทุกคนมองหน้ากันแล้วแล้วก็แบบคิดไปในทางเดียวกันว่าแบบ คงโดนแล้วแหละ แล้วเงียบไปอยู่ประมาณ5 วิ dead air อยู่ประมาณ5 วิแล้วก็ พี่ผู้กำกับก็พยายามสร้างบรรยากาศต่อแล้วก็ทำงานกันต่อครับแล้วเราค่อยมาคุยกันทีหลัง ประมาณนี้ครับ สำหรับเรื่องนี้
อ๋อกลัวไหมเอาจริงๆเราตอนนั้นกลัวไหม
เอาจริงๆตอนนั้นมันไม่กลัวนะครับมันเป็นความสงสัยมากกว่าว่ามันเสียงใครเสียงอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เราอยู่กับพี่เฟิร์นสองคนถ้าเรากลัวพี่เฟิร์นก็อาจจะกลัวมากกว่าเราเพราะพี่เฟิร์นเขาก็กลัวเราก็ต้องแบบไม่กลัวเพื่อจะได้แบบอยู่เป็นเพื่อนเขาอะไรเงี้ยครับ
ต่อจากนี้ละครจะเป็นไปทางทิศทางไหนช่วงนี้ก็มา กลางเรื่องและหาศพกันอยู่เห็นพี่ดูอยู่ใช่ไหมเออเป็นไงช่วงหลังจากนี้จะเป็นไงมีแบบว่า
ครับ ใช่ครับ
big surprise ไหมหรือว่ามีอะไรหักมุมไหม
โอ้ยมีแน่นอนครับมี big surprise แน่นอนคือต่อจากนี้มันจะเป็นการสืบคดีเต็มๆแล้วมันจะไม่ได้เป็นกายกับเบลที่เรามาเชื่อไม่เชื่อว่าเขาเป็นผีไม่เป็นผีมันจะเป็นการสืบคดีของเบลว่า จุดเริ่มต้นเป็นยังไงแล้วศพเบลอยู่ที่ไหนคนร้ายมีใครบ้างมีกี่คนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตัวละครที่เพิ่มขึ้นมาใหม่อย่างเช่นพี่โกติอย่างไบร์ทนรภัทรที่มาอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็น big surprise สำหรับคนดูได้เหมือนกัน
แล้วตอนจบจะหักมุมไหม
ตอนจบหักมุมไหมเหรอครับ ผมว่า คาด ใช่ครับต้องติดตามแต่ สิ่งที่แฟนๆละครเดาเนี่ยผมก็บอกได้ว่าบางข้อก็ถูกบางข้อก็ผิดนะ แต่ส่วนมากจะผิดส่วนมากจะผิด
เราจะผิดใช่ไหม
ใช่ส่วนมากจะผิดครับ
เออ
เท่าที่เห็น
แล้วต่อจากนี้เพชรมีอะไรนะภูผาผีคุ้มใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับรอจอแนอยู่ครับ
จอแน่หลายรอบแล้ว
ถ่ายเสร็จเรียบร้อย
จอแน่หลายรอบแล้วพี่
<laughs> ใช่ครับใช่ ยิงโฆษณาไปชุดหนึ่งแล้วแล้วก็เตรียมจะออนแล้วแล้วก็อยู่กันเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใกล้ยังใกล้ยังแฟนๆอยากรู้
น่าจะใกล้แล้วมั้งครับอันนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่าปัญหามันอยู่ที่สถานการณ์ช่วงนี้ด้วยแหละครับ
แล้วช่วงนี้โควิดเพชรทำอะไรบ้างก็อยู่บ้านอยู่ห้องไม่
ใช่ครับอยู่คอนโดอย่างเดียวเลยครับแล้วก็เล่นเกมพยายามคลายเครียดตัวเองแบบไม่ให้คิดมากเพราะว่าใจเราอะเราอยากกลับไปทำงานมากอยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็เป็นกังวลแล้วเราก็เครียดจากสิ่งรอบตัวที่เราเปิดประตูไปหน้าห้องเราก็เสี่ยงแล้วอะเราก็เครียดจากตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็พยายามผ่อนคลายตัวเองมากกว่า
คำถามสุดท้ายแฟนๆอยากรู้โสดไม่โสดครับหัวใจ
ตอนนี้โสดครับ
โสดสนิท
<laughs> ตอนนี้โสดครับไม่มีแฟนใช่ครับไม่มีแฟนเลยครับ
แล้วมีสเปคไหมสเปคที่ชอบ
สเปคที่ชอบถ้าหลักๆเลยนะครับก็เป็นผู้หญิงอายุมากกว่าเรา อันนี้คือหลักเลยครับแต่แบบเรื่องรูปหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้มีสเปคอะไรตายตัวแค่ถ้าอายุมากกว่าแล้วโอเคผมก็ happy กับตรงนั้นแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็มาคุยกันว่าทัศนคติเราเป็นยังไงนู่นนี่นิสัยส่วนตัวเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วเขารับผมได้ไหมเรารับเขาได้ไหมนะครับ
แล้วทำไมถึงชอบผู้หญิงไง
มากกว่าเป็นการพูดคุย
ทำไมถึงชอบคนอายุเยอะกว่าอบอุ่นหรือว่ายังไงหรือว่ามันความคิดโตกว่า
เขา ผมไม่ชอบผู้หญิงแบบงี่เง่างองแงงอะไรเงี้ยแบบปัญหาเยอะอะไรเงี้ยคือซึ่งผู้หญิงที่มีอายุแก่กว่าวุฒิภาวะตรงนั้นเขาก็จะดีกว่าอะไรเงี้ยเขาจะคือพูดคำสองคำเขาก็รู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยเราจะคุยกันแบบด้วยคุยให้แบบให้รู้เรื่องได้เร็วที่สุดเลยครับเหมือนอารมณ์เหมือนเวลาผมคุยกับแม่ผมอย่างเงี้ยเราคุยกับแม่แล้วแบบแม่เข้าใจเราทุกอย่างพูดแล้วแบบเออเข้าใจไม่มีเถียงไม่มีอะไรกันแล้วก็ happy ผมก็รู้สึกว่าเออถ้ามี mood อย่างนี้แล้วมาเป็นแฟนเราก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะ
ไม่มีใครเข้ามาเลยใช่ไหมสนิทเลยโสด
ใช่ครับโสดสนิทเลยครับก็ไม่ได้คุยกับใครเป็นจริงเป็นจังอะไรขนาดนั้น
สุดท้ายแล้วกันให้ฝากผลงาน ห้องสุดท้ายหมายเลข 6แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนไทยในช่วงนี้นิดนึงครับไป
ครับ ยังไงก็ฝากละครด้วยนะครับสำหรับห้องสุดท้ายหมายเลข6ครับผมเองแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงและทีมงานทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อให้คนดูได้สนุกกับละครเรื่องนี้นะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อของเพชรก็เป็น Instagram นะครับ เพชร_brn ครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับกับสถานการณ์โควิดช่วงนี้ก็ระบาดมากก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองดูแลรักษาสุขภาพตัวเองและคนรอบตัวด้วยนะครับแล้วก็พยายามอย่าเครียดอย่าเศร้าอย่าอะไรพยายามหากำลังใจหาแรงบันดาลใจใหม่ๆแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะครับ
โอเคขอบคุณเพชรมากนะครับวันนี้เดี๋ยวติดตามดูละครพี่ดูทุกจันทร์อังคารเลยนะ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
ดีใจมาก ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งหล่อทั้งมากความสามารถแบบนี้ เชื่อว่าอนาคตในวงการบันเทิงไปได้ไกลอย่างแน่นอน แฟนๆ ก็อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเพชรกันด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของหัวใจตอนนี้เจ้าตัวก็ยอมรับแบบแมนๆเลยว่าโสด 100% จ้า เอาเลยค่ะ เพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd แล้ว กลับมาเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าเวลาดีๆแบบนี้ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official นะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ